เดี๋ยวแกล้งยายโบ
เอาเงินมายืมแน่ อย่าเบา ล้านสองที่เหลือเด้อขอใจ เอาเงินมายืมแน่ไอ้ เออโอ้ยอย่าตีควายได้ติล่ะ เป็นหยังขี่แอะมือมือจับกดจับดากเนี่ย จับดาก
โอ้ วันนี้มาถึงฝากขี้ไว้ที่ห้องน้ำบ้านยายโบ
จากหลังมือบ่บ่ฮึ
ล่างอยู่เขาไม่ได้เอาเขาเอานั้นฉีดเอา
เมียนบ่ข่อยว่านี่
เฮ้ยกล้องนี้ยายโบสวยว่ะ
ข่อยงามกู้มือ
เมื่อคืนทำอะไรเมื่อคืน
เมื่อคืนบอกกำลังสิได้เข้าไข่เข้าเข็มจ้าโทรมาหยัง กำลังสิเป่าเค้ก
โอ้ กำลังดับไฟพอดี
กำลังสิรับไปความลูกกำลังสิรับ
เห็นอยู่ในมุงเห็นอยู่ในมุง
กำลังสิข้ามหัว
เฮ้ย
หลอดมุงมาทั้งสองเลยวันนี้
โอ้ย เกือบไม่ทันนะเมื่อกี้อะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเจโบ
ใส่บุดีได้เจ้าดิ
โอ้ยมันเจ็บขี้
รถบ่ได้ครับมาอามาหยังหลายใส่พวงกุญแจนี่
เออไปซื้อน้ำ
เออ บ่
ซื้อน้ำว่าซั่น
เอาเจ้าบ่ขายก็กินฟรีก็ได้
เจ้าก็ไปเบิ่งที่ล่ะห้างคอยปิดเลย
อีหยังนี่ อีหยังนี่
แพงเสือแพงเอา
คนกรีดอีหยังนี่
เขียน
เจ้า
มาเลย
ผสมคนกรีดน้ำติ เอาไอ้สองคนนี้ไปไหนนี่
ชาเขียว ชาเขียว
เอาคือหลาย
ฮะ
ห่วยคือหลายซ่าแบบระบาดนี่
ชาเขียวเขียว
หนึ่งสองสามสี่
ชาขาว
ไม่ไม่เปลี่ยนเอาโกโก้ก็ได้
นมนมนมบ่
บ่นมสดเอาชาขาว
ชาขาวอหย่าง
เฮ้ย
นมสดนั่นล่ะ
จับเราวีไปหมด
เอาตอนนี้
เจ้านี่ก็เจ้าเจ้าคอยถามแน่เล่าไปเนี่ยเจ้าเจ้าคิดพันโลบอก ยังกันดุ
ยังกันรู้
ห้าสิบห้าปี อย่าเห็นเราเถอะ
หมดรีหมด
เราเองหน่อยอยู่ เราเองหน่อยอยู่
เดี๋ยวหน่อย
สิบนาทีเองค่ะ เจ็บบัวสิไปขาย
มันมันเป็นอย่างแน่
หิวน้ำ
เอามันก็เป็นเหล็กค่ะมันเป็นเหล็กแล้วมันก็เป็นรถนะคะมันเป็นรถ
อ๋อเป็นเล็กแล้วก็เป็นรถ
ค่ะมันเป็นเหล็ก
พาไปเบิ้งเลยครับ
ค่ะเซิร์นค่ะเซิร์นย่างเข้าไปค่ะย่างเข้าไปอย่าไปบ่นน้อง
อ๋อ
เจ้านี้นิสัยบ่ดี
ดีพอดใจกันโนยไม่เอา
ก็นุยน่ะ
อะไรครับพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องรถสวยๆชารัต <laughs> ใช่ไหมนี่ เอานี่ทำอะไรนี่ ทำอะไรนี่
ทำสีแล้ว
อันนี้ ไม่ใช่พ่นเคลือบไปแล้วบ่
เครื่องก็พ่นใหม่ได้ตัวเผื่อเจ้าของรถเขายังไม่โอเค
อ๋อเจ้าของรถไม่โอเค เราก็ต้องทำให้โอเคให้เขาแหละใช่ไหม เออ แล้วก็ทำเสร็จก็ตามนั้นครับ ทำเสร็จไปแล้วก็เอาไปส่งเขาให้มันเนียนๆอืมแล้วคันต่อไปเราต้อง ก็ไม่รับแล้วนะครับไม่รับแล้ว ช่างนกไม่รับแล้วครับ นอกจาก ทีมงานที่ เอ่อ รับได้นะครับ ตามสภาพนะครับ
เดี๋ยวเจ้าหวานนี่เนาะ
ปีหนึ่งเราทำครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส ก็งามดีนะ
มึงอย่าไปตีของเขาเด้อ
เอ้าผมไม่ได้ตีครับผมส้มเต้ยกระนุยส้ม ผมไม่ได้ตีครับ อู้ สวยดีว่ะตัวนี้ ใส่เสารถพ่วงวะนี่ สวยเลยนะไม่ต้องทำลายเนาะ เอฟ ซี ใส่เสารถพ่วง โอ้ เออนี่ขัดออกเหรอ พ่นใหม่ โอ้มันก็เนียนอยู่นะเจ้านาย แต่ต้องขัดออก โอ้โห ขัดจนให้เห็นรอยเกล็ด อ๋อลูกค้าเขาอยากได้อยากเห็นรอยเกล็ด ขัดเห็นรอยเกล็ดรถมันจะวิ่งดีนะครับพี่น้อง
ค่าแรงเพลง
ฮะ
ค่าแรงเพลง
อ๋อค่าแรงแพงใช่ไหม
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
เพราะค่าแรง
เฉพาะทำสี
เฉพาะค่าแรง
เฉพาะค่าแรง
เขาบอก
อ๋อ เขาบอกว่าแพง
ไม่ได้บอกว่าแพงบอกผมบอกว่าค่าแรงแพง
อ๋อค่าแรงแพง
จะทำเรือไปปล่อยเราเนาะ อันนั้นไงยังไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้าง
โอ้ก็รถยังไม่เสร็จเนาะยังไม่ได้ออกไปไหนเนาะ
ยังไม่เสร็จที่ไหนข้างในข้างในกระบะเหมือนกัน
อันนี้ขัดออกนกขัดออกวะ
ก็
นี่ก็เนียนแล้วนี่แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเก็บเก็บให้เขา เก็บเก็บ นี่แล้วก็เสร็จแล้ว
มันต้องรอสีจริงเลยสีจริงมันต้องสั่ง
อันนี้สียังไม่ใช่สีจริงใช่ไหมนี่
มันสีจริงแล้วพ่นเสร็จแล้วเนี่ยแลกเกอร์แล้ว
อ๋อ
แต่อันนี่มันเป็นสีของสิบสองล้อเอามาพ่นให้มันตัดกัน
อืม
เนี่ยให้ช่องกรอบเนี่ย
สี่สิบสองล้อ
อันนี้มันสีต่างหาก
เนียนขนาดนี้จะเอาขนาดไหนอีก
แต่ว่าโทนสะท้อนนะมันม่วงเหมือนกันไงแต่ว่าอีกโทนหนึ่งมันจะเป็นเขียวกับฟ้า
อืม อ๋อข้างหลังจะเป็นเขียว เขียวกับฟ้า
ข้างเหมือนกันข้างนี้เหมือนกัน
อืม ก็ดูก็เนียนนะ มันต่างกันยังไงผมก็ยังงง นะ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วเนาะ รถเขาเนาะเขาก็ติได้ เราทำได้เท่าที่เราทำได้นั่นแหละ เราไม่ได้ช่างแบบ
แต่มืออาชีพนะ
มืออาชีพเนาะ ปีหนึ่งเราทำคันหนึ่งเนาะ
แต่ส่วนมากก็
โอ้ยแค่นี้สำหรับสำหรับผมนะ ก็ถือว่าสุดๆแล้วนะ
มันเริ่มขับอยู่ป่ะนี่
ฮะ
ขัดอีก
ขัดอีก เขาให้ขัดอีก
เขาไม่ให้ขัดหรอกผมจะขัดเขาก็ให้ขัดนั่นแหละแต่ไม่ต้องขัดให้เขาเลย
อ๋อ จะขัดทำไมอีก
มันเป็นฝ้าตรงนี้ จริงๆมันขัดแค่หยาบนะนี่ยังไม่ได้ขัดละเอียด ยังไม่ได้ปั่นละเอียดปั่นยาขัดละเอียดอะ
จะ อันนี้จะขัดอีกวะ
ขัดอีก ขัดจนเป็นแบบเนี้ย
อืม
เป็นกระจกแบบนี้
เป็นกระจก นี่ยังไม่กระจกต้องขัด แต่สติกเกอร์แปะแล้ว
แต่
เราเพิ่งหัดทำเราต้องเขียนข้างล่างด้วย เพิ่งหัดทำ
เออใช่ สงสัยต้องไปขัดสติ๊กเกอร์
เออ สงสัยเราต้องตัด
เด็กหัดทำ
เออเด็กหัดทำข้างล่าง เด็กหัดทำ แต่เด็กหัดทำดูฝีมือขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดทำคนเดียวนะครับนี่ ช่างนกทำคนเดียว
อย่างว่าแล้วมันไม่ดีทุกอู่เนาะจะโดนด่ากัน
ไม่ว่าแต่อู่ไหนหรอกครับ เอ้าผมบอกตรงๆเลย พูดแบบตรงๆเลยเนี่ย
เราก็ไม่ได้บอกว่าเรา
ไม่ว่าแต่อู่นู่นอู่นี่อู่นั่นอู่
อู่ใหญ่
มาจากทางไหนอู่มันต้องมีที่ติชมกันทั้งนั้นเลยครับ
เดี๋ยวมันต้องมี
ไม่งั้นเขาจะเขียนคำว่าติชมทำไมครับติชมกันได้ใช่ไหมเออเราก็พูดอย่างเงี้ยติชมกันได้
แต่อย่าเอางานงานงานแบบว่าอู่เล็กๆไปเปรียบเทียบกับอู่ใหญ่ๆ
ขนาดรถเก๋งขนาดรถดีมงดีแม็ก ยังไอ้นี่ใช่ไหมดีมงดีแม็กเขายังติเลยไฟท้ายมึงทำมาแบบนู้น เอ้ยไฟท้ายแต่มึงไม่ทำไม่ทำมาเหมือนวีโก้
มันทำรถมายางใหญ่ใส่ยางนิดเดียว
อย่างงู้น เออทำรถมาตั้งใหญ่ทำไมสายยางดูอย่างงู้นนี้ขนาดรถใหม่ยังติแล้วไอ้นี่นับภาษาอะไรรถมือสองมาทำสีใหม่
ก็ออกรถใหม่มายังไปเปลี่ยนแม็กเลยนะ
เออ
ล้อแม็ก
ออกรถใหม่มาเอ้ยทำไมมึงไม่เปลี่ยนแม็กอย่างงู้นอย่างงี้ใส่แม็กมาแต่งให้เขาตั้งแต่ที่แรก มันของแบบนี้มันต้องมีการติชมนะครับ
ชอบใครชอบมันเหรอวะ
ต้องมีการเออ นู่นนี่นั่น ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ
จริงๆผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเน้นตรงมุมขนาดนั้น
อ๋อ เราก็ไม่รู้เขาเนาะเขาก็ไม่บอกเราเนาะ
ไม่ไอ้รถดำเราก็ไม่ค่อย เคยทำนะ
อืมดูขอนี่ก็ไม่เป็นไร ก็ยังมีสีปงสีโป้ยังอยู่
ว่านี่เขาโชว์นะ
นี่อันนี้ก็ติชมได้เหมือนกันเนี่ยของอู่ที่มาจาก ทางชุมพลบุรี
สงสัยจมมั้งพวกนี้เนี่ยติดไม่สนิท
มันก็มี <coughs> นู่นนี่นั่น ไอ้ท่อหน้าเพลาก็ยังไม่ได้ทำอีกเออยังอยู่เหมือนเดิมนี่แหละตั้งแต่วันนั้น
ไม่รู้ช่างไหนหรอกทำท่อมาให้ดู
ช่างนนท์ <laughs> ไอ้นี่ช่างนนท์
ท่อ
เอ้วันนั้นพี่กำลังทำนู่นนี่นั่นอยู่ เขาจับไอ้ด้ามบล็อกกับไอ้ไอ้ตัวยิงนะบล็อกลมอะบล็อกลมไฟฟ้า ไหนพี่
เริ่มบาดีดิ
อยู่ตรงไหน ฮะ
ลองดูดิ แตะ
ลองแล้ว
แตะนิดเดียวเองไปแล้ว
น้ำมันล่ะ
มันก็ยังไม่รู้แล้วไม่ได้วิ่งกับเขา
ต้องต้องถามไอ้นุ่นแต่แต่นุ่นบอกว่าประหยัดน้ำมันกว่าเดิมนะ
เนาะ
มันใช้มา
ใช่แตะนิดเดียวเองรอบขึ้นเลยเนาะ
รอบขึ้นเลย เบามันเบาทีน เบาตีนกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนคือมันต้องเลียคาร์ดช่วยอย่างเงี้ย แต่นี่ปล่อยปุ๊บโดดเลยไหม
ก็ตอนเนี่ยนะ
หลังบ้านอะ
วิ่ง หลังบ้านนะ
วันแรกเออวันแรกแต่พี่ไม่ได้มากำลังจะมาแล้ว
โอ้ก็มาถ่ายอ่ะ
กำลังจะมาแล้วทีนี้ติดไปจูนรถอยู่ที
เมื่อก่อน เมื่อก่อนมันต้องเลียคาร์ดขึ้นเนาะ
อืม
ฟ้องแบบว่าทำอะไร
ฮะ
ฟ้อง
จริงบอก เออ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเราชมคลิปต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตคุยธุระกันก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ